颜色 สี
大家好 สวัสดีทุกคนนะคะ ในคลิปนี้นะคะ พวกเราจะมาสอนคำศัพท์ในภาษาจีน หมวดของสีต่างๆนะคะ จะมีคำศัพท์อะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ คำศัพท์ข้อแรกเลยนะคะคำว่าสีในภาษาจีนจะเรียกว่า颜色颜色แปลว่าสีนั่นเองค่ะ ข้อที่สอง蓝色蓝色แปลว่าสีน้ำเงิน ข้อที่สาม绿色绿色แปลว่าสีเขียว
คำศัพท์ข้อที่4จื่อเซ่อจื่อเซ่อแปลว่าสีม่วงค่ะ คำศัพท์ข้อที่5ฮุยเซ่อฮุยเซ่อแปลว่าสีเทา คำศัพท์ข้อที่6หวงเซ่อหวงเซ่อแปลว่าสีเหลืองนั่นเองค่ะ
ข้อที่7เหยเสอเหยเสอแปลว่าสีดำ ข้อที่8ปายเสอปายเสอแปลว่าสีขาว ข้อที่9หงเสอหงเสอแปลว่าสีแดง
橙色橙色สีส้ม 金色金色สีทอง 银色银色สีเงิน
褐色褐色สีน้ำตาล 卡其色卡其色สีกากี乳白色乳白色สีมุก
ต่อไปนะคะจะเป็นประโยคในภาษาจีนนะคะ ที่เราได้นำคำศัพท์เกี่ยวกับสีเมื่อกี้มาแต่งประโยคให้สมบูรณ์นะคะ และประโยคเหล่านี้นะคะ เรายังสามารถที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ你喜欢什么颜色你喜欢什么颜色คุณชอบสีอะไร
我喜欢蓝色我喜欢蓝色ฉันชอบสีน้ำเงิน
黑色红色我都不喜欢黑色红色我都不喜欢สีดำ สีแดง ฉันล้วนไม่ชอบ
你不喜欢红色吗？你不喜欢红色吗？คุณไม่ชอบสีแดงหรอ
你的帽子是黑色的。你的帽子是黑色的。หมวกของเธอสีดำ
我妈妈喜欢橙色。我妈妈喜欢橙色。แม่ฉันชอบสีส้ม 我想要白色。我想要白色。ฉันอยากได้สีขาว
ก่อนจากกันในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหล่าทือตั้มทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับคุณครูท่านใดหรือโรงเรียนใดสนใจหนังสือหรรษาภาษาจีน หรือหนังสือหรรษาภาษาจีนชั้นประถมศึกษา สามารถสอบถามรายละเอียดต่างๆ เข้ามาทางช่องทางที่ขึ้นอยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ครูตั้มก็ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมคลิปของครูตั้มนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ